ครับผมทีนี้เราจะมาดู คลิปที่2เนาะจากเราจะมาดูในส่วนของ อุปกรณ์เข้าหัว หรือเครื่องมือเข้าหัวสายไฟเบอร์ออปติกนะครับแบบชนิดแบบ Fast Connector นะครับผม ทีนี้เรามาดูอุปกรณ์ในชุดเครื่องมือก่อนดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับผม กระเป๋าลักษณะกระเป๋าก็จะเป็นแบบนี้ เนาะ ครับผมแกะออกมาโอเคเรามาดูอุปกรณ์ด้านในซิว่ามันมีอะไรบ้างครับผม พวกนี้ก็จะเป็นพวกหัว Fast Connector ทั้งหลายนะครับเป็นแบบ SCPC SCAPC นะครับผม เราจะเลือกใช้นะ FC ประมาณ โอเคอุปกรณ์ในกระเป๋า ครับผม มีออกมาชุดอุปกรณ์ทั้งหมดเนาะก็จะมีตามนี้เลย นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองเอาอุปกรณ์ออกมาทั้งหมดก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามา ดูกันทีเดียว ครับผมทีนี้เรามาดูอุปกรณ์ชิ้นแรกนะครับที่ให้มาในชุดเครื่องมือนะครับผม ชิ้นแรกเรามาดูอันดับแรกเลยเป็น power meter ก่อนเลยนะครับผม ทีนี้จะเป็นตัว power meter power meter ตัวนี้จะใช้ในการเทสค่าลบ ของการเข้าหัวหลังจากการเข้าหัวนะครับผมตัวนี้จะไม่สามารถวัดระยะสายได้นะเป็น optical power meter นะครับผมชัดเจนเนาะเขียนไว้ที่ตัวเครื่อง โอเคอันดับที่2เรามาดูแท่นตัดสายกัน ครับผม แท่นตัดก็จะเป็นรุ่นยอดนิยมเลยนะครับผมลูกค้าเคยเห็นกันอยู่แล้ว นะครับผม FC6S นะครับผม Fiber Clever ชัดเจนนะครับผมใบตัดนี่ เรามาดูตัว แท่นตัดหน้าตาแท่นตัดก็จะเป็นอย่างนี้ เนาะ ครับจะมีใบมีดนะครับผม แท่นตัดในชุดโอเคแท่นตัดผ่านไป โอเคอุปกรณ์ชิ้นต่อไปก็คือ คีม นะครับผม คีมสำหรับปอก ตัวนี้จะเป็นคีมด้ามสีเขียวสำหรับปอก เปลือกหรือปอกแจ็คเก็ตของสายลักษณะของสาย flat type นะครับผมก็คือสายแบนนะ flat type ก็คือสายแบนนะครับสายไฟเบอร์ FTTH ATS ทั่วไปนะครับผม ตามที่ISP ทั้งหลายใช้กันนะครับผมโอเค คีมเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีว่ามันใช้ยังไงนะครับโอเคถัดไปก็จะเป็นคีมอีกชนิดหนึ่ง คีมตัวนี้ ก็จะเป็นคีมที่ใช้สำหรับ ปอกหรือทำความสะอาดชั้นแก้วก็คือชั้นในนะครับผมที่รองที่ถัดเข้าไปจากชั้นแจ็คเก็ตนะครับผม ตัวนี้จะเป็นรุ่น CFS-2 นะครับ CFS-2 ก็หมายความว่ามันมี2รูเนี่ยแหละครับ บางรุ่นมันจะมี CFS-3 ก็คือมันมี3รู3ระดับอะไรประมาณนี้ครับผมโอเคเดี๋ยวเราค่อยมาดูวิธีใช้กัน ครับผมอุปกรณ์ชิ้นต่อไปคือ ตัวปากกาเทสแสง ครับผมตัวนี้ก็จะแถมปากกามาให้นะครับผม ปากกา เนาะ ตัวนี้ก็จะระบุสเปคไว้ที่1มิลลิซีวัตต์ ก็คือความแรงของแสงนั่นเองเนาะจะบอกไว้ ด้านในก็ถ้าเราจะใส่ถ่านอยู่ด้านในนะครับหมุนออกมาด้านใน โอเคใส่ถ่าน 2A 2 ก้อนนะครับผม จะมีถ่านแถมให้ นะครับผมโอเค อุปกรณ์ชิ้นถัดไป ก็คือ กระปุกสำหรับใส่แอลกอฮอล์ตัวนี้ ลูกค้าถามถึงเยอะมากเลยนะครับผม มันก็ไม่ใช่กระปุกเฉพาะอะไรนะครับแต่ว่ามันมีที่เวลาที่เราปั๊มแอลกอฮอล์ออกมาได้แล้วมันก็จะมีที่ซีลปิดกันระเหย มาให้เรา เป็นกระปุกตัวนี้ นะครับ ลักษณะ กระปุกเปิดฝาได้ครับผม อันนี้ก็เปิดสำหรับการเติม แอลกอฮอล์ เวลาใช้งานก็ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันวิธีใช้งานนะครับ เราเอาอุปกรณ์ก่อน อุปกรณ์ชิ้นถัดไป ก็คือ ตัวเกจ หรือตัวแผ่นรองตัดที่เราเรียกกันแล้วแต่คนเรียกนะครับทีนี้ เนาะมันจะมีระยะ ในการวางสาย นะครับตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ปอกสายได้เดี๋ยวใช้ยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับที่ก็จะแถมให้ก็จะเป็น2ตัว คือมันจะมีลูกค้าบางคนเขาก็จะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมในรูปที่ผมถ่ายไว้ลงตัวที่ตัว product สินค้าเนี่ยทำไมมันเป็นสีฟ้าคือจริงๆมันเหมือนกันนะครับผมแล้วแต่เขาจะให้มาเนาะการใช้เหมือนกันหมดเลยไม่ต่างเลย เนาะจะได้คลี่คลายปัญหากันไปเพราะรูปบางทีผมเปลี่ยนไม่ไหวครับผมมันเยอะมากเลยครับผม ช่วงนี้ผมขายเยอะครับผมเหนื่อยมากเลยนะครับผม โอเค ต่อไป อ๋อ พอดีได้ยินพายกระซิบมาก็ที่หัวของ power meter รุ่นนี้นะครับผมจะไม่มีตัวแปลงที่เป็นเบ้าของ SC นะแต่คือเราสามารถใช้หัว SC หรือ FC เนี่ยคือเสียบเข้าไปในเบ้านี้ได้เลยนะครับผม ครับผม ประมาณนี้ นี่ก็ อุปกรณ์ไฟเบอร์ออปติกทุกอย่างน่ะคือไม่ว่าจะเป็นหัวเป็นตัวอะไรก็แล้วแต่เป็นพวก media converter หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ว่าเขาจะมีตัวที่ปิดกันฝุ่นนะครับผมแนะนำให้ลูกค้าถ้าเกิดว่าเปิดแล้วปิดด้วยนะครับผม ฝุ่นมีผลนะครับต่อสัญญาณนะครับ โอเค ทีนี้ขั้นตอนต่อไปเราลอง มา เข้าหัว กันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปรับกล้องนิดนึง โอเคการเข้าหัว Fast Connector จริงๆแล้วถ้าคนไม่เคยเข้าเนี่ยคือจะมองว่ามันยากแต่ว่าถ้าเกิดว่า มือใหม่เนี่ยคือคนมือใหม่ผมหมายถึงคนที่ไม่เคยใช้เนาะคนไม่เคยใช้ดีกว่าเอางี้ คือเพื่อนช่างหรือพี่ๆทั้งหลายที่ยังไม่เคยใช้ยังไม่เคยสัมผัสมันนะครับก็อาจจะนิดนึงแต่ว่าถ้าลองสัก 2-3 รอบแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะเริ่ม ง่ายละ ครับผมเดี๋ยวเราลองมาเริ่มการเข้าหัว Fast Connector กันเลย คือหัว Fast Connector เนี่ยในตลาดส่วนใหญ่เนี่ยที่เราเห็นขายกันอยู่ชัดเจนเลยก็คือที่เราเห็นติดตากันบ่อยๆก็จะเป็น SC นะครับผม S สิงคโปร์แล้วก็ C Cat นะครับ S สิงคโปร์ C Cat SC Fast Connector นะครับผม จริงๆหัวมันจะมีหลายแบบมากเลยแต่ว่าที่เราใช้กันบ่อยๆก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาลองดู ครับผม แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมขอตัดสายแป๊บหนึ่งนะ โอเค แป๊บหนึ่ง ใช้เวลานานนิดนึงครับผมหรือสายมันพันกันครับผม โอเค นี่คือสาย ไฟเบอร์ออปติก หรือ optical fiber นะครับผมแล้วแต่คนจะเรียก ฝรั่งก็จะเรียก optical fiber คนไทยเรียกไฟเบอร์ออปติก ใยแก้วนำแสง แล้วก็ว่าไป จริงๆอ่ะที่ลึกๆจริงๆนะคือตัวเส้นแก้วอะครับที่เราเรียกกันนะจริงๆมันไม่ใช่แก้ว ไม่ใช่แก้วทั้งหมดหรอกพี่มันจะเป็นเหมือนกับ เป็นส่วนผสมหลายเป็นพวกเคมีมาผสมกัน นะแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็คือจะมีค่าเป็นแก้วเลยแหละ โอเคอันดับแรกเราก็ต้องทำการ ออกสายมันออกมาก่อน ครับฉีกมันออกมา ฉีกมันออกมาครับผมมันอาจจะแสงนิดนึงนะครับผม ฉีกออกมาทีนี้เราก็จะได้สายประมาณนี้ นะครับ สายประมาณนี้อันดับแรกก็เราก็ตัดลวดสลิงทิ้งไปเลยนะครับผมเส้นสลิงเราไม่ใช้อยู่แล้วเนาะ ตัดสลิงทิ้งไป อันดับต่อไป ผมเรียนนิดนึงคือสายที่ผมมาใช้เป็นเข้าหัวให้ดูเป็นต้นแบบเนี่ยมันจะเป็นสายที่มันจะไม่มีแบนนะมันจะบิดๆนิดนึง นะครับ โอเคอันดับแรกเราเดี๋ยวผมตัดให้มันตรงนิดนึง ทีนี้เรามาเริ่มกันเลยว่าอุปกรณ์เนี่ยมันใช้กันยังไงนะครับ คีมตัวนี้ นะครับ ก็คือใช้ตัดเส้นนี้นั่นเองที่ผมบอก ครับ เราสอดเข้าไปเลย นะครับ สอดเข้าไป พอสอดเข้าไปเนี่ยมันก็จะเห็นสายที่โผล่ออกมานะครับ สายที่โผล่ออกมาก็คือเราเอาให้สุดเกจวัดไปเลยก็ได้เกจวัดตัวเกจวัดตัวนี้นะโอเคจากนั้นเราก็ทำการกดหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ดึงมันออก ปุ๊บ พอเราดึงมันออกทีเนี้ย เห็นไหมเอ่ย เส้นแก้วเนาะ อันนี้จะยังไม่ใช่ชั้นแก้วทีเดียวนะครับ จะเป็นชั้นที่ก่อนแก้ว นะครับเอาเข้าใจง่ายๆ ผมจะไม่ใช้คำศัพท์เทคนิคสูงนะครับผมเดี๋ยวเพื่อนช่างไม่เข้าใจ ก็เดี๋ยวต่อไปก็จะรู้กันเองไม่ยากนะครับ ต่อไปลำดับต่อไปก็คือเกจที่แถม นะครับ เกจหรือตัวทาบตัดอะไรก็แล้วแต่ที่แถมตัวนี้สามารถปอกชั้นที่อยู่ก่อนแก้วเนี่ยนะครับ ออก ได้ เนาะ โอเค ปอกได้ ทีนี้เราจะลองใช้ตัวนี้ปอกก่อน ครับ การปอกตัวนี้ก็คือ ให้ทำการสอด ตัวนี้ครับ สอดแก้วเส้นนี้เข้าไป สอดเข้าไปตรงๆนะครับ
เอาไปทำหัวแล้ว
ค่ะ
อ๋อมี อันนี้เทสเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยค่ะ มันจะมีแบ่งหนึ่งกับสอง
ไม่ไม่ ไม่ผิดหวังนะ
ไม่ผิดหวังแน่นอน อันนี้รับประกัน
เดี๋ยววิ่งกลับมาอีก
โอเค สอดเข้าไปให้สุดเลยนะครับ พอดีพี่เข้ามา
อันนี้มันเข้ามาจากโรงงานเลยค่ะ
นี่ ลึก ครับ สอดเข้าไปให้สุดลักษณะนี้
มันจะมีหนึ่งมันจะ mark ตรงนี้นะพี่พับหนึ่งกับหนึ่ง
ใช่ใช่
นะครับ
สอง
จากนั้นให้ทำการบีบนะครับ บีบด้านปลายสายเนาะ ด้านปลายบีบ แล้วก็ทำการดึงออก โอ้ย หัก เอาใหม่ เอาใหม่ครับ
แม่ขาดไป2 เมตรได้มั้ง
อ๋อ
บีบแรงไปหน่อย
นิดเดียวเองเนาะ
ไอ้เด็กมันวัดไว้นั่นไง ผมว่าเผื่อไป5 เมตรเองผมเผื่อน้อยไปหน่อย
ครับ
ปกติไม่เผื่อม้วนเก็บไว้
เอาใหม่ ครับ โอเค แล้วก็
หนูคิดแค่1,400ถ้วนนะคะพี่
สอดเข้าไป
ขอบคุณค่ะ
นี่ขอบคุณครับ
ครับ สอดเข้าไป โอเค จะเป็นลักษณะอย่างนี้ พอเราสอดเข้าไป อ๋อ นะครับ มันจะมีร่องนะครับ ร่องให้เราสอด สอดเข้าไปให้มันตรง ร่อง นะครับ โอเค ไปให้มันตรงร่อง คือสายอันนี้มันเป็นสายที่ผมบอกมันจะเข้ายากหน่อยนะ คือสายที่มันชอบมันที่มันบิดอะครับ บิดเหมือนในคลิปของที่ผมให้ดูอะ สายมันจะบิดบิดนะ เดี๋ยวผมไปเอาสาย OY มาดีกว่าเนาะ เอา OY มาเข้าให้ดูดีกว่าเนี่ยครับ มันบิดแล้วมันจะให้ค่อนข้างยากหน่อยนะครับผม สายภายใน OY ครับ รอแป๊บหนึ่ง คลิปนี้ยาวนานหน่อยในสายมันจะบิดๆ เวลาฉีกออกมาแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย แล้วมันจะทำให้เราเข้าหัวยากนิดนึง เวลาเข้าหัวก็จะมีผลตั้งแต่การเข้าหัวเลยแหละครับ เพราะมันจะบิด พอมันบิดแล้วปุ๊บมัน เวลาเราทาบตัดเนี่ยมันจะไม่ตรงนะครับ เวลาเราทาบตัด เดี๋ยวผมเอา OY มาเข้าให้ดูนะครับ OY มันจะไม่บิดนะครับ ถ้าใครเคยลองใช้ก็จะรู้ แล้วมันจะมีชั้น เส้นแก้วด้วย ครับผมนี่ก็จะเป็นสาย ของ OY เนาะ มันจะไม่บิดอ่ะลองดูช่างมัน ว่ากัน โอเค ตัวแรกก็คือสอดเข้าไปในเกจ เหมือนเมื่อกี้ครับผมอันนี้จะสอดง่ายหน่อยนะสายไม่บิดครับผมสอดได้เลยระยะกล้องเห็นเนาะ กล้องเห็นเนาะโอเคครับผมกดเข้าไปดึงปุ๊บเจอชั้นแก้ว ครับ เจอ โอเคต่อไป สำหรับมือใหม่ผมแนะนำให้ใช้เกจเขียวเลย นะครับเพราะว่าระยะบังคับมันจะได้พอดี เนาะมันจะไม่ยากจนเกินไป นี่นะครับดันให้สุดดันให้สุดแบบนี้เลย นะครับ ดันให้สุด ครับดันเข้าไปให้สุด จากนั้นให้ทำการบีบนะครับแล้วก็ปอก พอเราปอกชั้นนี้ออกมาปุ๊บ ทีเนี้ยเห็นไหมครับ มองจากรูปเนี่ยคือตอนเนี้ย ตัวที่เป็นชั้นที่หุ้มเส้นแก้วไว้เนี่ยจะถูกปอกออกแล้วในตอนนี้เนาะเห็นเนาะความต่างของระดับ ของขนาดเส้นแก้วเนาะ
หมุนตอนนั้นพี่
โอเค อ่ะทีนี้ก่อนทำการเข้าหัว
หมุนกระดาษอะพี่
คือผมแนะนำให้ใช้แอลกอฮอล์ขั้นต่ำ 95% นะครับเป็นเอทิลแอลกอฮอล์บริสุทธิ์ 95% แอลกอฮอล์ใช้ทำไม นั่นคือคำถามนะครับ แอลกอฮอล์คือมันจะเป็นตัวช่วยที่ขจัดคราบมันหรือว่าคราบอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นมันๆนะครับ มันจะมีผลต่อการสะท้อน ของเส้นแก้วทั้งหมด เนาะ ขวดปั๊มแอลกอฮอล์มีอยู่ด้านใน เราทำการเช็ดมันเลย ครับ เช็ด สักสองรอบก็ได้ครับ มันจะมีเสียงนิดนึงคือมันจะเคลียร์คราบมันอะไรออกไป ทีนี้เราจะมาลอง หัวที่เราจะมาลองก็คือหัว ฟ้า สีฟ้า นะครับ น้องขอพื้นให้มันเป็นสีดำหน่อยลูกค้ามองไม่เห็น ครับมันสะท้อนแสงโอเค เดี๋ยวผมทยอยเก็บอุปกรณ์ตรงนี้นิดนึง นะครับอ๋อเกือบลืม อุปกรณ์ตัวหกเหลี่ยมเนี่ยเอาไว้
แป้งสีส้ม
ไขสำหรับแท่นนะครับแท่นพวกแท่นตัวตัดนะครับ จะมีอุปกรณ์ที่ใช้น็อตหกเหลี่ยมอยู่นะครับ ครับ โอเคมันจะได้เห็นชัดเจนขึ้นนิดนึงครับเพราะมันแสงมันสะท้อน location ผมไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่โอเค เดี๋ยวผมปรับกล้องนิดนึงจะได้เห็นชัด โอเคอาจจะชัดเจนขึ้น เนาะ ครับผม ต่อไป ก็จะถึงขั้นตอนในการตัดนะครับผม การตัดก็คือใช้ใบมีดตัด หรือ fiber cleaver cleaver อะไรประมาณนี้เนาะ ครับระยะในการตัดเนี่ย ผมแนะนำให้ดูคือตอนนี้หัวชนิดของหัวเนี่ยมันมีออกมาหลายยี่ห้อแต่ว่ามันจะไม่ต่างกันเยอะนะครับ ตัวของหัว ตัวหัวของแต่ละยี่ห้อเนี่ย มันจะมีระยะตัดบอก นะครับไม่ทราบเห็นไหม โอเค เห็นไหมครับมันจะมีระยะตัดบอกว่าเราต้องตัดระยะไหน ความยาวเท่าไหร่ คาดเคลื่อนได้นิดหน่อยนะครับอันนี้จะเป็นหัวตัวที่ผม ขายอยู่ นะครับ จะเหมือนกันครับจะเป็นยี่ห้อเดียวกัน จะเป็นยี่ห้อเดียวกันนะครับทั้ง SC APC SC เหมือนกันหมดนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัว FC นะครับ เป็น FC ทุกแพ็คทุกกล่องมันจะมีระยะตัดอยู่บอกอยู่นะครับว่า ให้ตัดระยะไหนโอเค ทีนี้เรามาเริ่มตัดเลยอันนี้ระยะของหัวตัวนี้มันจะเท่ากันกับ ตัวเกจภาพตัด คือให้เราสังเกต ตัวนี้ครับ คือผมขออนุญาตว่าเป็นแผ่นรองตัดแล้วกันเนาะ มันใส่เข้าไปได้ นะ แผ่นรองตัดระยะเห็นไหมครับ ส่วนแท่นตัดเนี่ยถ้าเราใช้ตัวแผ่นตัดระยะ ครับเราต้องถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับ เห็นไหม ครับ ให้ถอดน็อตตัวนี้ออกนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ถอด จะไม่สามารถวางแผ่นรองตัดตัวนี้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่มีความชำนาญในเรื่องการตัดเนี่ยคือวางได้เลยนะครับผมระยะวางตัดนะระยะจากหัวที่เขากำหนดสเปคของหัวความยาวหัวเท่าไหร่ คือวางทาบแล้วตัดได้เลยแต่งี้ ผมจะแนะนำให้ใช้ตัวนี้ก่อน สำหรับคนที่ไม่เคย เนาะระยะ ครับ นะครับมันจะใส่ได้พอดี ครับ มันจะตรงของมันพอดีเลย ระยะ ครับแล้วก็วางให้มันพอดีแบบนี้แล้วก็เอาตัวนี้ไปวางอย่างเงี้ยครับ วางมันจะคือบล็อกของมันเนี่ยมันจะเท่ากันพอดีเลย นะครับ เท่ากันพอดี คือถ้าตัวคลิปมันไม่ชัดเจนเท่าไหร่ก็โทรถามผมได้นะครับผม นะแต่ก็คือประมาณนี้เดี๋ยวผมจะทำให้ดู ประมาณนี้ นะครับวางมันเข้าไปแบบนี้ เนาะส่วนตัวนี้ครับมันก็จะมี รูน็อตสำหรับถ้าเราจะใช้ตัวนี้ประจำเลยก็เอาน็อตถอดน็อตจากตัวนี้มาใส่ได้ โอเคหลังจากนั้นทีนี้เราวางแผ่นตัดเรียบร้อย คือระยะตรงนี้ผมอยากจะ แนะนำนิดนึงก็คือตัวนี้จะเป็นมีดตัด ใบมีดเนาะการตัดเนี่ยมันต้องได้ฉากพอดีเพราะฉะนั้นให้สังเกตเส้นแก้วนิดนึง ว่าเส้นแก้วมันได้ฉากไหมเราค่อยทำการตัดนะครับ ปิดเข้าไปหลังจากนั้นก็ทำการกด โอเคแก้วที่เราตัดขาดออกมาแล้ว แก้วเส้นนี้ที่เราตัดออกมาเนี่ย สามารถตำบาดตำ คือทำให้เราบาดเจ็บได้เก็บดีๆนะครับระวังด้วยเฉพาะเด็ก นะครับ เลือดซิบเลยนะครับ โอเคหลังจากที่เราตัดเราก็จะได้ ประมาณนี้ นะ อันนี้คือพร้อมแล้ว พร้อมที่เราจะทำการเข้าหัว Fast Connector อันนี้ผมจะแนะนำที่หัวตัวสีฟ้านี้อย่างเดียวแต่ว่าหัวตัวสีเขียวหรือจะเป็นหัว FC นี่คือจะเหมือนกันนะครับผมทุกอย่างคือทุกหัวจะเหมือนกันหมดเลยทำอย่างนี้เลยนะครับ อันดับแรกก็คือหมุน ขึ้นมา ใส่ตัวปิดไปก่อน หลังจากนั้นให้เราทำการเปิดฝาให้สังเกตสไลด์ตัวนี้นะครับสไลด์ตัวนี้ต้องปิดลงก่อนสไลด์ตัวสีเหลืองให้ปิดลงก่อน นะครับแล้วค่อยทำการเปิด หลังจากนั้นให้เราทำการสอดนะครับ สอดเส้นแก้วอันนี้เข้าไป มันจะมีร่องของเส้นแก้วอยู่ สอดเข้าไปจนกว่า มันจะสุด แล้วแบบไหนล่ะที่มันจะสุดนั่นคือคำถาม แบบนี้ครับ เห็นไหมเอ่ย มันจะมีรูอยู่แก้ว ครับสอดไป ครับ ระยะที่มันสุดเนี่ยก็คือมันเป็นระยะที่เส้นแก้วเนี่ยจะโค้งลักษณะของสะพานนะครับ คือหัวพวกนี้มันจะมีแก้วอยู่เส้นหนึ่ง ที่เป็นตัวรับคือตัวต่อจากเส้นนี้ครับเพราะฉะนั้นถ้ามันไปชนกันมันจะเกิดการโค้งนั่นคือมันจะสุด นะครับผมมันจะโก่งขึ้นมาเหมือนสะพาน พอเห็นไหมครับ พอดีถ่ายคนเดียว โอเค เนี่ยครับมันจะออกโค้งๆหน่อยคือถ้าโค้งอย่างเงี้ยคือมันชนแล้วหลังจากนั้นเราก็ทำการปิดนะครับผม ปิดฝาตัวนี้นะครับแล้วก็เอาท้ายมันไปหมุนเข้าไป หมุนให้แน่นไปเลย นะครับ หมุนไปจนแน่นสนิทปุ๊บ หลังจากหมุนแน่นสนิทแล้วก็ให้ทำการ ดัน ตัวล็อก ขึ้นไปด้านบนเมื่อกี้มันจะอยู่ข้างล่างใช่ไหมครับ หลังจากนั้นก็เราก็ทำการ ปิดตัวนี้เข้าไปนะครับ นะฮะ โอเค ปิดตัวนี้เข้าไป นะครับใส่เข้าไป ปุ๊บ เรียบร้อยละ ลักษณะการเข้าหัว Fast Connector หลังจากนั้นเราก็ ผมขอข้ามขั้นตอนการ test แสงนะครับผมเนาะก็คือ test แสงก็ง่ายๆก็เอาปากกาจิ้มไปแล้วก็ไปอีกฝั่งหนึ่งก็จิ้มเข้ามิเตอร์นะครับเพราะคลิปนี้ยาวละโอเค นี่ครับง่ายๆเข้า fast นะครับ หัวที่เป็นหัว FC ก็จะเป็นลักษณะเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมว่างแล้วเดี๋ยวผม จะถ่ายเอาแบบให้ละเอียดอีกครั้งนึงให้นะครับ เหมือนกัน FC ก็เหมือนกันเนาะ FC หัวถ้าเป็นหัว FC ก็คือครับเรายกตัวปิดตัวนี้ขึ้นมาก่อน พอเรายกตัวนี้ขึ้นมามันก็จะมีตัวสไลด์ตัวล็อกแก้วเหมือนกันเนาะเปิดมันขึ้นอย่างนี้ครับเหมือนเมื่อกี้เลยเห็นไหม ครับแล้วก็ดันเข้าไปแล้วก็ล็อกแก้วนะครับผม หลังจากนั้นพอเราเสร็จปุ๊บก็ดันตัวนี้ ขึ้นดันตัวนี้ขึ้นแล้วก็ปิดทำการปิด โอเค ก็ประมาณนี้นะครับการเข้าหัว Fast Connector ง่ายๆครับผมก็ลองดูเนาะ นี่สาย OY แต่ตัวนี้จะเป็น Indoor นะฮะ นี่ผมสั่งมา3 ปีแล้ว ครับตัวนี้เป็น Indoor น่าจะมีลูกค้าผมเคยใช้ไปบ้างตัว Indoor ตัวนี้ แต่จะมีสาย Indoor กำลังเข้ามาอีกนะครับแต่ผมเอาสีขาวมาสำหรับภายใน สายพวกนี้งอได้นะครับผมซื้อสายรุ่นใหม่ๆไฟเบอร์ที่เป็นแฟลต งอได้นะ ถ้ารุ่นเก่าๆแรกๆเลยแต่ต้องย้อนไปนานนะครับมันจะไม่ได้ละแต่เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันสูงขึ้น ก็สามารถทำได้ ครับผมโอเคคลิปนี้จบแค่นี้นะครับเดี๋ยวมีคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ